BAM นี่ก็ต้องบอกเลยเพอิญปีนี้มันเป็นปีโควิดมันทำให้มีหนี้เสียที่เขาสามารถ
อืม
คัดสรรเลือกเขาเป็นบริหารหนี้นะครับบริหารหนี้ถ้าเกิดเวลามีหนี้เสียเวลาเจอโควิดแบบเยอะๆเขาสามารถเลือกซื้อหนี้นะครับในราคาที่ถูกกว่าปกติได้นะครับแล้วพอมีวัคซีนมีอะไรอย่างนี้มาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่บริษัทนี้จะกลับมานะครับจ่ายหนี้หรือกลับมาไม่ไม่ default เนี่ยได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นแนวโน้มของ BAM เนี่ยแทบจะเป็นคนเลือกเลย เลือกซื้อสินค้าดีๆที่ถูกโฉลกกับเขาจากประสบการณ์ก็เลยทำให้แนวโน้มการเติบโตถ้าเศรษฐกิจฟื้นเนี่ยเชื่อว่า
อืม
BAM จะจะดีขึ้นมันเทียบกับก่อนหน้านี้ไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้เราแค่ว่าหนี้เสียเราก็ไม่รู้ว่าเสียไปนานขนาดไหนใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
ไม่มีวัคซีนไม่มีอะไรเลยแต่นี่ภาพกลับกันนะครับของยังมีให้เลือกช็อปอยู่แต่แนวโน้มเทรนด์การฟื้นเนี่ยมันก็มี นะครับก็เลยเห็นการเติบโตของ BAM ในปีหน้าเนี่ยพอสมควรนะครับจะเราให้โตตั้งปีหน้าโตขึ้นอีกตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับมันก็ถือว่าเป็นหุ้นหนึ่งที่มีแนวโน้มการเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็เติบโตตามภาพรวมเศรษฐกิจที่มีโอกาสฟื้นตัว sentiment ช่วงสั้นมีด้วย sentiment ช่วงสั้นมีด้วยทุกคนต้องอย่าลืมกันไป BAM เนี่ยมี Market Cap ที่ ใหญ่
อืม
นะครับใหญ่เหมือนกัน นะครับ อยู่อยู่ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านนะครับในราคาตรงนี้ เนี่ยซึ่งหุ้นที่เล็กที่สุดในเซ็ตห้าสิบเนี่ยอยู่แค่ สี่หมื่น ล้าน volume trade ของ BAM เนี่ยเยอะอยู่แล้ว นะครับดังนั้นนะ BAM มาวินที่จะเข้าเซ็ตห้าสิบและเซ็ตร้อยแน่นอน ซึ่งตลาดก็จะประกาศในช่วงสัปดาห์ที่สอง ของเดือนธันวาคม เหตุผลที่ BAM ไม่ได้เข้ารอบที่แล้วเพราะเกณฑ์เรื่องวันเกณฑ์เรื่องวันวันเราเข้ามา ช้าไปหน่อย นะครับขาดไปไม่กี่วันเองก็เลยไม่ได้ติดเข้าไปในเซ็ตห้าสิบและเซ็ตร้อยดังนั้น BAM เนี่ยเข้าสองที่เลย เข้าทั้งเซ็ตห้าสิบและเซ็ตร้อยเลยจะเป็นประเด็นเร่งในระยะสั้นนะครับที่ทำให้เป็นเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ คล้ายๆกันเลยว่ากองทุนเนี่ยจะต้องไปซื้อหุ้น BAM กันมากขึ้นแล้วล่ะโดยเฉพาะกองทุน Passive Fund ที่อิงตามเซ็ตห้าสิบหรือว่าเซ็ตร้อยเนี่ยต้องเก็บหุ้น BAM ในช่วงนี้ดังนั้น BAM ก็เลยดูถ้าทางมีภาษีคือมี flow ทั้งในประเทศที่จะคอยหนุนนะครับในระยะสั้นต่อจากนี้แล้วก็แนวโน้มการฟื้นตัวเศรษฐกิจก็ก็จะช่วยหนุน BAM อีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็น BAM นะครับให้ fair value ที่ยี่สิบหกบาท ครับ